สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC สุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้กะมาพ้อกันในวันที่ 16 มกราคม 2565 เนาะจ้ะเนาะทุกคนจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีปีใหม่ย้อนหลังสุผู้สุคนเด้อจ้า ที่มารับชมวิดีโอนี้เนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันแป๊บเดียวเด้อจ้า เพราะว่ามันมีหยังต้องเฮ็ดเยอะแยะอันนะจ้า ทุกคนจ้า บ่ค่อยว่างเนาะ ทีนี้ก็เลยเกือบลืมทำคลิปวิดีโอลงบอกเลขเนาะจ้าพี่น้องจ๋านะคะ ก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะจ้า บ่มักกะผ่านเนาะจ้า ให้เป็นแนวทางเท่านั้นเนาะจ้าเนาะ ให้ฟรีๆ จ้า ถ้าผู้ใดฮู้จักก็คงสิเข้าใจเนาะจ้าเนาะ ว่าพี่หนูให้จั่งซี้มาตลอดเนาะจ้าเนาะ ผิดถูกก็ว่ากันไปตามสูตรคือเก่าเด้อพี่น้องนะคะ ผิดถูกก็ว่ากันไปตามสูตร ก็ใจก็อยากให้ทุกคนถูกนั่นแหละจ้าพี่น้องจ๋านะคะ แล้วก็พี่หนูก็ขอเท้าความนิดนึง เรื่องเลขธูปเนาะจ้ะเนาะ เรื่องเลขธูปหลังจากงานบวชน่ะจ้า หลังจากงานบวชแล้วทีนี้มันมีธูปอันเอาซื้อมาเฮ็ดในงานบวชนั่นแหละจ้า ก็เลยคนเฒ่าก็เลยว่าเอาไปจุดไปว่าซั่น ก็เลยเอาไปจุด แล้วก็เลยเอามาฝาก FC เนาะจ้ะเนาะ ก็ได้ตัวเลขมาก็คือ 316 เนาะจ้ะทุกคนจ้า 316 นี่ เลขหนึ่งมาชนอยู่ในสูตรเด้อจ้ะพี่น้องนะคะ เลขหนึ่งมาชนอยู่ในสูตรนะคะ ก็เลยเอามาฝากทุกคนเนาะจ้ะเนาะ ก็ลองเบิ่ง ก็ตัดเล่นเบิ่งเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ้า เพราะว่าบ่มีผู้ใดฮู้ตัวมันออกหรอกจ้า เลขนั่นน่ะนะคะ ก็เฮ็ดตามสูตรตามเดิมนี่แหละจ้าทุกคนจ๋านะคะ แต่งวดนี้พี่หนูให้วิ่งหนึ่งเด้อจ้า ให้วิ่งหนึ่งกับศูนย์แม่จ้า ให้วิ่งหนึ่งกับศูนย์ ที่นี่แบบเลขเป็นหยังจั่งเลขอัน เอาเลขตัวนี้มาเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าเลขตัวนี้อัน มันเป็นเลขใกล้โตพี่หนูแม่จ้ะ พี่หนูถูกรถชน พี่หนูถูกรถชนอยู่หน้าวิโคเนาะค่ะเนาะ ได้ 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนาะจ้ะเนาะ ทีนี้มันวันออก พี่หนูก็เลย มันชนในเลขหนึ่ง มันมีเลขหนึ่ง พี่หนูก็เลยจับมาไว้เล่นๆ เนาะจ้ะเนาะ ก็ซื้อพอสมหวนสมควรเด้อจ้าทุกคนจ้านะคะ พี่หนูก็ถูกรถชนก็เจ็บอยู่หลายมื้อคือกันจ้า แต่ว่าหั้นบ่เป็นหยังหลาย แต่ว่าก็บ่เป็นแผลบ่หยัง แต่ว่าเจ็บระบมเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าเขาเลี้ยวมาแล้วเขามาชนเอาเลยนะจ้าทุกคน พี่หนูก็ตีไฟเลี้ยว รอเลี้ยวกลับบ้านเนาะจ้ะเนาะ อยู่เลนซ้ายชิดขวา ตีไฟเลี้ยวขวาเพื่อสิกลับบ้าน รถมันหลายก็เลยจอด ทีนี้เขาเลี้ยวรถ เขาบ่เบิ่งอะจ้ะ เขาชนเอาเลยจ้ะทุกคนนะคะ พี่หนูก็เลยเอาทะเบียนรถมอไซค์พี่หนูที่เขาชนเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ้า เนี่ยจ้ะ พี่หนูก็เอามาให้เบิ่ง วันนี้ก็คือเก่าจ้า ขอให้เอฟซีสุผู้สุคนมีโชคเนาะจ้าเนาะ ทุกคนจ้า ถ้าผู้ใดสิถามว่าไข้ดี ไข้แน่ยังดียังดี ดีแล้วจ้า ดีแล้ว เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ได้ปกติแล้วจ้า แต่อาทิตย์แรกน่ะ เจ็บระบมไปเบิดแล้วจ้า ทุกคนจ้านะคะ ก็ขอบคุณที่เป็นห่วงเนาะจ้าเนาะ ที่ติดตามเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณหลายๆ จ้า มื้อนี้ก็เอาโชคมาให้คือเก่าเด้อพี่น้องจ้านะคะ ขอให้ทุกคนมีโชคไปนำกันเด้อจ้าพี่น้อง งวดเมื่อกี้นี่ก็ให้ไป 547 ก็ไปเข้าสามตัวท้ายเนาะพี่น้องเอ้ย แกจะแม่นไปแต่อยากหัว เลขก็ได้เนาะ ก็เบาๆ กันเด้อจ้าทุกคนจ้า พี่นุกะบ่แนะนำให้ทุกคนเป็นหนี้เป็นสินเด้อจ้าเด้อ มีแต่สิอยากให้โชคเด้อจ้าพี่น้องนะคะ ทุกคนจ้า เอาล่ะเนาะ มื้อนี้ก็สมควรสมควร มาทักทายมาให้ตัวเลขกันเนาะจ้ะเนาะ กะผู้ใดมักจั่งใดกะติดตามกันเด้อจ้าพี่น้องจ้านะคะ แล้วแต่ผู้ใดสิมักตัวใดเนาะจ้ะเนาะ บ่มักกะผ่านเนาะจ้ะเนาะ ทุกคนจ้า จ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็ลากันไปก่อน พ้อกันในคลิปวิดีโอถัดไปเนาะจ้ะเนาะ เลิฟๆ สู่ผู้สู่คนคือเก่าเด้อจ้าพี่น้องจ้า ขอบคุณทุกๆ กำลังแรงใจเด้อจ้า บ๊ายบายจ้า